ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 21 เดือนเมษายน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงให้เราเป็นผู้ควบคุมความคิดของเจ้า ความคิดของมนุษย์นั้นวุ่นวาย และเป็นส่วนที่ควบคุมได้ยากที่สุด ลูกเอ๋ย หลังจากที่เจ้าได้เรียนรู้ที่จะควบคุมลิ้นของเจ้า ความคิดของเจ้าก็ต่อต้านความตั้งใจของเจ้า และตั้งตนเป็นปรปักษ์กับเรา มนุษย์เป็นผลงานการสร้างขึ้นชิ้นเอกของเรา และความคิดของมนุษย์ ก็ซับซ้อนอย่างน่าอัศจรรย์ เรายอมเสี่ยงทุกสิ่งโดยการมอบอิสรภาพในการคิดด้วยตนเองนี้ให้แก่เจ้า ลูกเอ๋ย นี่เป็นสิทธิพิเศษที่ทำให้เจ้าแตกต่างจากสัตว์ และหุ่นยนต์ เราได้สร้างเจ้าตามฉายาของเรา ให้ใกล้เคียงกับเราอย่างที่สุด แม้ว่าโลหิตของเราได้ไถ่เจ้าแล้วอย่างสมบูรณ์ แต่ความคิดของเจ้ายังคงเป็นป้อมปราการด่านสุดท้ายของการกบฏ ลูกเอ๋ย จงเปิดใจของเจ้าเพื่อรับการสถิตอยู่ด้วยของเรา ซึ่งส่องสว่างเหนือเจ้า จงให้ความสว่างของเราส่องอยู่เหนือความคิดของเจ้าเสมอ เมื่อพระวิญญาณของเราควบคุมความคิดของเจ้า เจ้าก็จะได้รับการเติมเต็มด้วยชีวิตและสันติสุข และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในปฐมกาลบทที่ 1 ข้อที่ 26 ถึง 27 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แล้วพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาตามอย่างของเรา ให้ครอบครองฝูงปลาในทะเล ฝูงนกในอากาศ และฝูงสัตว์ให้ปกครองแผ่นดินทั่วไป และสัตว์ต่างๆที่เลื้อยคลานบนแผ่นดิน พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ ตามพระฉายาของพระเจ้านั้น พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้น และได้ทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในโรมบทที่ 8 ข้อที่ 6 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ด้วยว่าซึ่งปักใจอยู่กับเนื้อหนัง ก็คือความตาย และซึ่งปักใจอยู่กับพระวิญญาณ ก็คือชีวิตและสันติสุข อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
อยู่กับฉัน เขายังคงอยู่ อยู่กับฉัน แม้ไม่เห็นใคร และสิ่งนี้